โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี เรียกว่า Ultra สามสิบ ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์นะ แล้วในวันนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ปั้น ไอ ดี สายฟรีให้เทพ episode ที่ สิบ นะครับผมทุกคนชื่อ อี พี นี้เนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะ แต่ผมเนี่ยต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้ ผมเนี่ยนะจะมาทำการอัปเดต ไอ ดี สายฟรีตัวร้ายของผมนะ ก็คือ ไอ ดี นี้เนี่ยมันปั้นมาประมาณได้ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยนะได้ทำการเริ่มปั้น ไอ ดี นี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมทุกคนก็คือ story ของ ไอ ดี นี้เนี่ยผมนะได้ไปทำการช่วยน้องแมวตัวหนึ่งเอาไว้นะครับผมทุกคนแล้วผมก็ได้รับ ไอ ดี นี้มาจากเณรที่ดูแลแมวตัวนั้นนะครับผมทุกคนแล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอา ไอ ดี นี้ไปทำอะไรดีนะ ผมก็เลยเอามาทำคอนเทนต์ปั้น ไอ ดี สายฟรีให้เทพนะครับผมทุกคนก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยปั้น ไอ ดี สายฟรีแล้ว แต่ผมเนี่ยไม่เคยทำสำเร็จเลยนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ทำการปั้นไป สองสาม วัน พอผมเกลือจนหมด ruby ผมก็ปล่อย ไอ ดี นั้นทิ้งร้างจนพังไปเลยนะอ่าแต่ว่าผิดกับ ไอ ดี นี้นะครับผมทุกคนถึงแม้ว่ามันจะเกลือขนาดไหน ผมเองก็ได้ทำการปั้นมันมาต่อเนื่องถึง สิบ อี พี แล้วผมบอกเลยว่าทรงสวยมากนะ ถ้าเกิดผมจะเลิกเล่นจริงๆนะผมทุกคนผมเลิกตั้งแต่ สองสาม อี พี แรกแล้ว ทุกคนเนี่ยสามารถเช็คดูการเติบโตของ ไอ ดี นี้ได้เลยนะผมทุกคนก็คือซีรีส์นี้เราเดินทางมาถึง สิบ อี พี แล้วนะ แล้วในคลิปนี้นะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะจะมาทำการเปิดล่า Ranger ตัวเทพตัวหนึ่งนะผมทุกคนมันเป็น Ranger ที่ผมต้องการมากก็เป็นทางด้านแซลลี่พิชเชอร์นะเพราะว่ามันมีความสามารถในการ reset buff ให้กับพรรคพวกนะครับผมทุกคนก็คือการ reset skill นั่นเองนะมันเป็น Ranger ที่ผมมองว่าพิเศษนะ คือ Ranger ในการ reset ทักษะของพรรคพวกในเกมในตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเลยนะผมทุกคนแทบจะนับตัวได้หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ตัวนะผมทุกคนแล้วถ้าเกิดนับตัวที่ติด meta ในตอนนี้ก็น่าจะมีแบบไมกี้บากี้แล้วก็ไอพิชเชอร์นี่แหละตัวนี้นะผมทุกคน คือมันก็มีอยู่แค่นั้นนะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยโอกาสมันมาถึงหน้าเราแล้วนะครับผมทุกคนผมเนี่ยมีการ์ดกาชาอยู่ทั้งหมด สามสิบเก้า ใบ มันต้องโดนว่ะ ถ้าผมเปิดได้นะมันมากกว่าเสือติดปีกอีกนะผมทุกคนคือมันเหมือนกระหังติดกระด้งอ่ะคือพร้อมบินกินไก่หมดแล้ว โอเค ผมขอใส่ก่อนเลยละกันนะผมทุกคนคือไอดีสายฟรีเนี่ยการ์ดมีค่ามากนะครับผมทุกคนการ์ดแต่ละใบเนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยวผมไปวิ่งหาการ์ดอีกใบหนึ่งจะได้เสียวได้อีกรอบนะไป ดาวินชี ผมเพิ่งปั้นมันตันไปเองนะดาวินชีนะ คือมันเป็น Ranger ที่ผมชอบมากนะครับผมทุกคนแต่ถ้าจะให้ปั้นดาวินชีตัวใน ไอ ดี นี้ผมว่าคงไม่ work เท่าไหร่นะ โอเคครับ ผมขอทำการลุยต่อเลยละกัน รี skill ไม่มีไม่เป็นไร แต่เราต้องมีดาวินชีไว้ก่อนนะสำหรับทางบ้านคนไหนเนี่ย ที่มีดาวินชีผมว่าปั้นได้เลยเล่นด่านโคตรสบายเดี๋ยวจบ การเปิดกาชาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดด่านของ ไอ ดี นี้ให้ดูนะ ว่าผมพยายามไต่ด่านขนาดไหน เพื่อให้ได้กบมานะผมทุกคนเปิด เหลือสิบเก้าใบอะ เอาแล้วเริ่มตึงมือแล้วนะ เหลือสามครั้งแล้วนะ เปิด อุ้ยช็อตเค้ก เอาหน่อยเพื่อนอย่าทำไอ้ก่อนเลย การ์ดนี้ผมเก็บมาประมาณ สามสี่ วันนะ ผมไปเล่นหอคอยกว่าจะได้มานะครับผมทุกคนผมไปเล่นไอ stage hard โคตรยากเลยกว่าจะได้ โอ้โหดับเบิลดัมปี้บุตรชายแห่งมังกร เรียบร้อยโดนไปนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน สามสิบห้า การ์ดกาชาของเรานะ แล้วในตอนนี้นะครับผมทุกคนก็คือ ไอ ดี นี้เนี่ยผมได้ทำการไต่ด่าน hard มา ถึงด่าน สามสิบแปด แล้วนะ คือมันมีดาวินชี แล้วดาวินชีของผมมันมีเกียร์โดนแน่นอนไง มันก็เลยเท่กว่าคนอื่นหน่อยนะผมทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะ ลงด่านแล้วมันเก่งมาก แล้วส่วนหอคอยของผมนะ อยู่ในด่าน สี่สิบสี่ นะ แล้วเกียร์ของ ไอ ดี นี้นะ ผมทุกคนได้ทำการพัฒนาขึ้นมานิดหน่อยนะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยไอคือไอเกียร์ชิ้นเนี้ยเกียร์โดนแน่นอนอ่ะ มันมีมาอยู่แล้วนะครับผมทุกคนตั้งแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะเริ่มปั้นนะ แล้วก็มีเกียร์รองเท้าอะไรพวกนี้นะผมทุกคนอันนี้เกียร์รองเท้าคือผมได้จากการ login นะผมทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ย login ให้ครบร้อยยี่สิบวันอ่ะ มันจะได้รับเกียร์แปดดาวด้วยนะ เกียร์รองเท้าเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะมันได้ตอนเจ็ดสิบวันหรือแปดสิบวันหรือเก้าสิบวันเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็เกียร์แหวนเลโอนาร์ดได้จากการ login เหมือนกันนะครับผมทุกคนแล้วเกียร์คริสต์มาสนะ ผมได้มาชิ้นเดียวเองนะผมทุกคนคือตอนนี้เนี่ย ไอ ดี นี้ผมทุกข์ใจมากเรื่องเกียร์คริสต์มาสคือมันน้อยเกินไป แล้วลีกต่อไปที่ผมต้องไต่ให้ถึงนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยต้องทำการไต่ พี วี ขึ้นลีกเพชรเท่านั้นนะเพื่อจะเอา ruby สองร้อย ruby มาขยี้ตู้ตู้เกียร์คริสต์มาสนะแล้วในตอนนี้ตู้เกียร์คริสต์มาสของเราเนี่ยนะก็เหลือเวลาอีกแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วเป้าหมายหลักของ ไอ ดี นี้ก็คือผมเนี่ยนะจะทำการไต่ พี วี พี ขึ้นไปพิชิตลีกเพชรสามให้ได้นะ มันจะได้ ruby ตอนเลื่อนขั้นขึ้นลีกครั้งแรกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ได้ ruby ตอนรีลีกจบเนี่ยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบรวมๆแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบกว่า ruby นะครับผมทุกคนแล้วผมเนี่ยนะก็มีขนนกเหลืออยู่เยอะพอสมควรเลยผมน่าจะไปจับ Ranger เอาตัวที่ซ้ำกันเนี่ยมาทับกันให้ได้สี่ตัวนะครับผมทุกคนแล้วผมก็จะรับห้า ruby เรื่อยๆระหว่างทางนะ เป้าหมายของผมเนี่ยคือผมอยากเสี่ยวเกียร์คริสต์มาสให้ได้สักสองครั้งนะครับผมทุกคนเพื่อเอาเกียร์ดีๆเนี่ยมาเติมให้พวกเมกูมินอควออะไรนี้คือแร่มันเยอะเกินไปนะ ไอ ดี นี้เนี่ยไปหนักตรง Ranger นี่แหละ กว่าผมจะได้เมกูมินมารวมๆแล้วทั้งหมด สี่พันสองร้อย ruby ไอ ดี นี้ตั้งแต่เลเวลสาม ผมเก็บมาจนเลเวล Ultra สามสิบ ผมได้ ruby มาทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย ruby นะก็คือผมเปิดเกียร์คริสต์มาสไป สองร้อย ruby แล้วก็เปิดล่า Ranger ไป สี่พันสองร้อย ruby นะ อันนี้เป็นความรู้นะครับผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะรู้นะว่า ruby เนี่ยมันจะเก็บได้ขนาดไหนนะสำหรับสายฟรี คือผมไม่ได้ใช้ระหว่างทางไปซื้ออะไรมั่วซั่วเลยนะผมทุกคนขนาดถอดเกียร์ผมเองยังดูโฆษณาเลยนะ แล้วในตอนนี้ผมมีแผนที่จะทำให้ดีนี้มันโหดขึ้นไปอีกนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะจะทำการสลับ Ranger ตัวอควอนะ ให้เป็นร่าง hyper เพียงแค่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วก็สลับเมกูมินให้เป็นร่าง hyper เหมือนกันเพื่อเอาความสามารถหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว ห้า วิให้ได้ สาม ตัวนะ เพื่อทำ combo ใหญ่ๆสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมทุกคนแล้วผมเนี่ยนะก็ได้ไปทำการ login มานะ ผมเนี่ยได้รับกบ hyper มาอีกจากการ login วันที่ สามสิบ ของ ไอ ดี นี้นะครับผมทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวันที่ สามสิบ หรือวันที่ ยี่สิบแปด นะ แต่ได้มาแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็จะทำการอัพเอเลนขึ้นเป็น เก้า ดาว แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยไออันเนี้ยมันหายากมากนะไอยาแห่งพลังเนี่ยสำหรับสายฟรีนะครับผมทุกคนผมแนะนำเลยนะ ให้เราเนี่ยพยายามเก็บเพชรม่วงให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผมทุกคนแล้วก็มาซื้อกล่องกล่องนี้เลย กล่องสุ่มหาวัสดุทั่วไป หนึ่งถึงสี่ ดาวพันแร่ม่วงเดี๋ยวผมซื้อให้ดูก่อนสักกล่องละกันนะอ่ามันจะทำให้เราเนี่ยนะได้ลุ้นในแบบไอ้น้ำยาสี่ดาวนะครับผมทุกคนผมว่าประมาณ ห้าแสนแร่เนี่ยน่าจะพอนะเผลอๆเนี่ยมันได้ของสายอื่นจนเกือบครบหมดเลยนะครับผมทุกคนเราจะสามารถทำ Ranger เก้าดาวได้หลายตัวเลย เสือติดปีกแน่นอนถ้าใช้เทคนิคนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยนะขอทำการไปฟาร์ม stage จุติก่อนเลยละกันนะเทคนิคการฟาร์มของผมเนี่ย ผมจะเน้นปริมาณรอบนะครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นทีม พี ร้อยของผมเองนะอ่าเดี๋ยวรอดูละกันนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะจะกดทีหนึ่งหนึ่งร้อยรอบห้าสิบรอบอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนคือมันจับได้อยู่แล้วแหละถ้าเกิดจับไม่ได้คือคุณโคตรเกลือเลย แล้วโอกาสที่เราจะได้รับตัวจุติเนี่ยมันก็ไม่น้อยไปกว่าการจับไอ้ยี่สิบขนนกเท่าไหร่หรอกผมว่านะ แล้วในตอนนี้เราก็สูญเสียขนนกไปประมาณห้าร้อยเกือบหกร้อยขนนกนะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะพร้อมที่จะทำการอัพ Ranger ของผมเนี่ยนะขึ้นเป็นร่าง hyper แล้วนะครับผมทุกคนผมเนี่ยนะจะทำการเอากบแดงเนี่ยนะใส่เข้าไปเลยนะเพราะว่ากบแดงเนี่ยเดี๋ยวมันก็หาได้นะครับผมทุกคนสำหรับสายฟรีแต่ว่าขนนกในช่วงนี้หมดแล้วหมดเลยนั่งรอ cooldown แปดสิบห้าขนนกยาวๆนะครับผมทุกคนซึ่งผมไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนั้นขึ้นนะผมขอทำการเอากบของผมเนี่ยนะใส่เข้าไปก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนผมเนี่ยจะได้มี Ranger hyper ที่มีความสามารถหยุดการสร้าง Ranger ห้าวิสองตัวพร้อมกันเลย จัดไปสลับ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการสลับทั้งเมกุมินแล้วก็ควอจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้ combo ของผมเนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆเลยนะก็คือมี Ranger ที่หยุดระยะเวลาในการสร้าง Ranger เนี่ยสามตัวเป็น combo แล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็มีทางบ้านหลายคนเนี่ยนะคอมเมนต์ซีรีส์นี้กันมาเยอะมากเลยนะครับผมทุกคนก็คือมีคู่เทียบนะก็คือ ไอ ดี รองของพี่อาร์ตนายศิลปะนะครับผมทุกคนก็คือเราเนี่ยนะปั้นมาระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะก็คือเขาเนี่ยน่าจะปั้นก่อนผมประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ได้นะครับผมทุกคนแล้วหลายคนเนี่ยนะก็อยากให้ผมเนี่ยนะเอา ไอ ดี ไอ ดี นี้ ไปปะทะกับ ไอ ดี ของพี่อาร์ตผมบอกเลยว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยน่าจะของสู้พี่เขาไม่ได้นะพี่เขาน่าจะโหดกว่านะครับผมทุกคนแต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูกันระยะยาวนะครับผมทุกคนผมเนี่ยอาจจะแซงทางโค้งก็ได้นะถ้าเกิดผมเปิดได้เกียร์กระดิ่งคริสต์มาสหรือว่าเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวดีๆนะครับผมทุกคนแล้วในตอนนี้ทีมของผมเนี่ยนะใช้ระยะเวลาในการปั้นทั้งหมดสามสิบสองวันจาก ไอ ดี เริ่มต้น ไอ ดี นี้จนมาเป็นตอนนี้นะครับผมทุกคนทางบ้านคิดว่ามันควรจะทำยังไงให้โหดกว่านี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยละกันนะผมเองก็พยายามจะฟาร์ม ไอ ดี นี้ทุกวันนะขนาดผมนั่งขี้บางทีผมก็หยิบ ไอ ดี นี้ขึ้นมาฟาร์มนะครับผมทุกคนผมเนี่ยเป็นคนเวลาน้อยแต่ผมจะพยายามทำให้ ไอ ดี นี้เนี่ยมันโหดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วเมื่อกี้นี้ผมได้ไปทำการเล่น stage วิ่งมานะผมได้ขนนกไม่ใช่ขนนกนะได้ตั๋วกาชามาเพิ่มอีกประมาณ สองใบ ใช่แล้ว ขอเป็นกระหังติดปีกสักวันได้เปล่ามา ใส่ต่อเลยละกันเพื่อเป็นการปิดคลิปนี้นะเปิด อู้บอลดิสโก้ Ranger ตัวขยะนะผมทุกคน อู้แมงบับด้วยผมว่าแล้ว อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers นะแล้วสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS ของผมเนี่ยนะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนเปิดให้บริการนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันในคลิปหน้านะ